กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมรถแข่ง Rally Fury วันนี้ออกแถวหน้าด้วยครับ โอ้ออกแถวหน้าทะยานออกไปแล้ว เบียดแน่ๆนั่นไง โดนแน่ๆโอ้ยเบรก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 ลื่นลื่นลื่นโอ้ย ตามตัวมีแล้ว เราต้องรีบชิ่งหนีครับ ตามมาเป็นขโยงเลยทีนี้ เอาเบรกโอ้ยลื่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่น เห็นไหมมาเบียดเขากระเด็นหนีไปไหนไม่รู้ เอาเยียวยาครับโค้งโค้งโค้ง ตามตูดมาแล้ว โดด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  นี่ข้างหน้าต้องเบรกหนักๆครับไม่งั้นหลุดแน่ๆนี่ต้องเบรกในเนิ่นๆนะ ไม่งั้นหลุดโค้ง เอา กดในตัดนี้ไปครับ เอาตามตูดมา 4-5 คันนะ เราก็ต้องรีบหนีครับ หนีหนีหนี นี่ข้างหน้ามีโดดด้วย มีจัมเนินนะครับมีเข้าอุโมงค์อีก มีผีหลอกไหมเนี่ย ตามมาตามมาเร็วๆรออยู่ ฝ่าๆเนี่ยถ่ายอยู่เร็วๆ เอาเบรกเบรกเบรกรอหน่อยโอ้เบรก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  โอ้เข้าดีกว่าโอ้เรียบร้อยครับ ที่หนึ่ง YouTube ต้นเกมเมอร์โอ้ชื่อเท่จริงๆเลย เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ